ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ คนิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยค่ะ และเราก็มีนะคะนิทานดีๆ ที่จะสรรสร้างให้สังคมของเรา เกิดความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สงบสุขนั่นเอง ทั้งหมดนั้นนะคะก็คือนิทานกฎแห่งกรรม นิมิตังสาธุรูปานัง ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี ค่ะจากสุภาษิตดังกล่าวนะคะ น้องๆก็จะเห็นได้นะคะว่าเบื้องต้นเลยนะคะที่เราจะดูว่าบุคคลนั้นเป็นคนดีหรือไม่อันดับแรกที่ดูง่ายๆนั้นนะคะก็คือ ดูในเรื่องความกตัญญูของเขา ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ และน้องๆทราบไหมคะว่า คนที่เราสมควร ที่จะให้ความรักและก็ความกตัญญูกตเวทีนั้น ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อเรามากที่สุด ท่านคอยที่จะเลี้ยงดูเราจนเราเติบใหญ่ โดยที่ท่านไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่ขอให้ลูกของท่านเติบโตขึ้นมาเป็นคนดี เท่านั้นก็คงจะ เป็นสิ่งที่ปรารถนาสูงสุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนเรานะคะก็ต้องมีหน้าที่เลี้ยงดูในยามที่ท่านแก่เฒ่า แต่น้องๆรู้ไหมคะว่า มีบุตรจำนวนไม่น้อย นอกจากที่เขาไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ของเขาแล้ว ยังทำให้ท่านเสียใจ แล้วก็ทำให้ท่านต้องทนทุกข์ทรมานเพราะความอกตัญญูของลูกคนนั้น น้องๆรู้ไหมคะ ว่าบาปกรรมที่ได้ทำไว้กับผู้ที่เป็นพ่อแม่นั้น สักวันนะคะไม่ช้าก็เร็ว ลูกอกตัญญูผู้นั้น จะต้องได้รับผลกรรมตามสนองอย่างแน่นอน เหมือนเช่นนิทาน กฎแห่งกรรมสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะได้รับทราบว่า วิบากกรรมของลูกอกตัญญูที่ทอดทิ้ง และก็ไม่เลี้ยงดูบิดามารดา เขาจะได้รับผลกรรมนั้นอย่างไร ฟังเรื่องราวของ ครอบครัวนี้ดูนะคะ ในทุกค่ำคืน ที่คนส่วนใหญ่ต่างหลับไหลอย่างมีความสุข กับครอบครัวของตนเอง จะมีสักกี่คน ที่รู้ว่ายังมีบ้านหลังหนึ่ง ที่คนในบ้านนั้นไม่เคยหลับอย่างเป็นสุขได้เลยสักคืนเดียว เสียงร้องโหยหวนอย่างคนที่กำลังเจ็บปวด ด้วยความทุกข์ทรมาน ดังออกมาจากบ้านของนายทองทิว เด็กรุ่นหลังที่ได้ยิน บ้างก็ว่ากันว่า นั่นเป็นเสียงของผีที่สิงอยู่ในบ้าน กำลังร้องครวญครางเพื่อขอส่วนบุญ ในขณะที่คนเฒ่าคนแก่ ที่รู้ความเป็นมาของบ้านหลังนี้ ต่างก็ปลงสังเวชในทุกๆครั้ง ที่ได้ยินเสียงนั้น เพราะพวกเขารู้กันดีว่า ภายในบ้านของนายทองทิว มีเรื่องจริงอันน่าเศร้า ของคนเป็นที่น่าสะพรึงกลัว ยิ่งกว่าเสียงร้องนั้นซะอีก ในอดีต บ้านหลังนี้ เคยเป็นบ้านของตาทองมั่น และยายเดือน สองสามีภรรยาที่ก่อร่างสร้างตัวกันมาด้วยอาชีพขายหมูในตลาดสด ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ทุกวัน ตาทองมั่นก็จะตื่นแต่เช้า เพื่อไปเปิดแผงขายหมูที่ตลาด ก่อนจะกลับมานอน แล้วก็ผลัดเปลี่ยนให้ยายเดือนไปขายแทนในช่วงเย็น แกทั้งสองขยันทำมาหากินกันอยู่นาน จนสามารถสร้างบ้านหลังใหญ่โต รวมทั้งซื้อตึกแถวในตลาด และที่ทางสะสมเอาไว้มากมาย จากตาทองมั่นและยายเดือนที่เคยอดมื้อกินมื้อ เพื่อให้ลูกแกได้อยู่สบาย กลายมาเป็นคนมั่งมีคนหนึ่งของหมู่บ้านในเวลาต่อมา ทั้งสองตายายมีลูกสองคน ก็คือนายทองทิว และก็นางทองทา แกรักลูกทั้งสองคนนี้มาก แล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้ดีมีอนาคต และด้วยความรัก ที่ตาทองมั่นมีต่อลูก แกเชื่อว่าสมบัติพัสถานที่แกตั้งหน้าตั้งตาสะสมไว้ทั้งหมด ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยบันดาลสุขให้แก่ลูกๆของแกได้ จนแกได้ลืมไปว่าการให้เวลาอบรมสั่งสอนลูก ให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน เมื่อไม่มีเวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัวมากนัก โรงเรียนและการศึกษา จึงเป็นความหวังสำหรับตาทองมั่น ในการอบรมสั่งสอนลูกทั้งสอง ให้รู้จักการใช้ชีวิตในสังคม แต่ในทางตรงกันข้ามที่แกไม่รู้ โรงเรียน กลับกลายเป็นสถานที่บ่มเพาะให้เด็กชายทองทิว และเด็กหญิงทองทา รู้จักวิธีใช้จ่ายเงินจากหยาดเหงื่อแรงงานของพ่อแม่ ซื้อความสุขให้กับตัวเอง ทองทิวหัดดื่มเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวผับเที่ยวบาร์ จนถึงขั้นเที่ยวผู้หญิง ตั้งแต่เรียนอยู่ม.3 แต่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กฉลาดหัวไว จึงทำให้สามารถเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้ง ทั้งผลการเรียนก็ยังไม่เคยทำให้พ่อต้องหนักใจ นั่นจึงทำให้ตาทองมั่นไม่เคยผิดสังเกตในตัวลูกชาย ที่ใช้เงินเก่งกว่าลูกคนอื่นๆ เพราะแกเข้าใจว่า ลูกตัวเองเอาเงินไปใช้เกี่ยวกับเรื่องเรียน ส่วนลูกสาวทองทา รายนี้ไม่ค่อยสนใจเรื่องเรียน ซ้ำยังชอบแต่งตัวตามแฟชั่นเป็นว่าเล่น แม้ว่าแกจะพยายามเคี่ยวเข็นสักเท่าไหร่ แต่ก็ทำได้เพียงเท่านั้น เพราะว่าคล้อยหลังไม่กี่วัน ทองทาก็จะกลับมาประพฤติตัวเหมือนเดิมอยู่ร่ำไป แต่ด้วยความที่ทองทาหน้าตาหมดจดผิวพรรณดี จึงทำให้เธอได้ดีในเรื่องประกวดประชันความงาม แล้วก็หลายๆเวทีที่ทองทาเดินสายไปประกวด เธอก็จะคว้ารางวัลที่หนึ่งมาครองได้อย่างสบาย จนทำให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ต่างก็หมายปองและก็สนใจในตัวเธอตั้งแต่สมัยที่เธอยังเรียนมัธยมต้น สองตายาย ได้ส่งเสียลูกทั้งสองให้ได้รับการศึกษาจนจบชั้นสูงสุด เท่าที่ความสามารถของพวกเขาจะทำได้ ทองทิวเรียนจบสาขาวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชื่อดัง ในขณะที่ทองทา เรียนจบบัญชีจากวิทยาลัยอาชีวะ แม้ว่าพวกเขาจะได้รับการศึกษาที่ดี แต่จิตใจนั้นกลับหาได้รับการพัฒนาไปด้วยเลยสักนิด เพราะว่าหลังจากที่พวกเขาได้งานทำเป็นหลักแหล่งอยู่ระยะหนึ่ง ทองทาก็เริ่มออกเรือนไปก่อนเป็นคนแรก เธอได้พบรักกับนักธุรกิจคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนายหน้าค้ารถมือสอง และเมื่อแต่งงานไปแล้ว เธอก็ย้ายไปอยู่ที่ตึกแถวในตลาดเพื่อลงทุนทำการค้ากับสามี โดยที่ไม่ใส่ใจ และก็ไม่กลับมายุ่งเกี่ยวกับพ่อแม่อีกเลย ในขณะที่ทองทิว ได้แต่งงานกับลูกสาวตำรวจที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ซึ่งเมื่อแต่งแล้วก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดิม ตามคำขอของตาทองมั่นและยายเดือนที่ว่า เขาจะยกบ้านแล้วก็สมบัติให้ หากว่าเขากลับมาคอยดูแลพวกแกยามที่แก่ชราแล้ว และเมื่อทองทิวได้พาภรรยาย้ายมาอยู่ในบ้านเดียวกัน เขาก็ได้เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง โดยหุ้นส่วนกับเพื่อน แล้วก็ให้ภรรยาอยู่บ้าน คอยดูแลพ่อแม่สามีวัยปลดเกษียณที่ร่างกายเริ่มจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว แต่เพราะเหตุผลอันใดไม่อาจทราบได้ ลูกสะใภ้ของตาทองมั่น กลับทำตัวเจ้ายศเจ้าอย่าง ลับหลังทองทิว หล่อนก็วางอำนาจกับตาทองมั่นและยายเดือน ราวกับว่าทั้งสอง มาขอหล่อนอาศัย งานบ้าน ก็ไม่เคยแตะ ข้าวปลาอาหาร ก็ไม่เคยหุงหา ไร้ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของลูกสะใภ้ หนำซ้ำ พอยายเดือนไปบอกทองทิว เจ้าลูกชายกลับเข้าข้างเมียไปเสียอย่างนั้น ทองทิวหลงเมียยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ตาทองมั่นและยายเดือน จึงต้องทนอยู่ร่วมชายคากับครอบครัวลูกชาย อย่างหวานอมขมกลืนทุกคืนวัน และแล้ววันหนึ่ง ทองทา ลูกสาวที่แต่งงานออกจากบ้านไป แทบไม่เคยกลับมาดูดำดูดีพ่อแม่ ก็จูงลูกชายวัย6 ขวบเข้ามาที่บ้าน ด้วยใบหน้าซีดเซียว อย่างคนที่แบกความทุกข์มาทั้งชีวิต แม่ แฟนหนูน่ะมันโดนผีพนันเข้าสิง มีที่มีทางเท่าไหร่มันขายหมด เต็นท์รถที่เคยทำก็ทำท่าว่าจะเจ๊ง หนูไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วจริงๆ อยากจะเลิกกับมัน มันก็ไม่ยอมเลิก สงสารก็แต่ลูกต้องมาเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน เวลาแกสุขสบายแล้วไม่เคยนึกถึงพ่อแม่ พอไปไม่รอดขึ้นมาแล้วค่อยมานึกแล้วก็ค่อยมาเห็นหัว ใช่สิหนูมันไม่ใช่ลูกรักอย่างพี่ทิวนี่นา พ่อถึงไม่เคยอยากจะดูดำดูดี แถมพ่อกับแม่น่ะยังมาพูดจาซ้ำเติมให้เสียใจอีก ทองทา ได้ทะเลาะกับพ่อแม่เธอ ส่วนแม่ของทองทา ก็เตือนพ่อของเขาว่า ช่างเถอะนะตาแก่ ยังไงมันก็ลูกเราเหมือนกันแล้วนั่นก็หลานในไส้ของเรานะ จะไล่มันไปไหน มันก็ยังเป็นลูกเราอยู่วันยังค่ำแหละ ว่าแต่เองอ่ะจะเอาเท่าไหร่ฮะทองทา พ่อกับแม่น่ะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ แม่ตอนเนี้ยโฉนดที่ดินที่ตลาดนะยังอยู่กับแม่ใช่ไหม หนูอยากจะขอเอาไปเข้าธนาคารเอาเงินมาทำทุนสักก้อนน่ะ หนูสัญญานะว่าจะไม่ปล่อยให้โดนยึดแน่นอน ทองทา อยากที่จะเอาโฉนดที่ดิน ไปกู้แบงค์ เพื่อเอามาทำทุน และเขาก็ได้เอ่ยปากบอกพ่อแม่ของเขา ฝ่ายยายเดือน แม่ของทองทา เกิดสงสารลูกสาวของตัวเองขึ้นมา ก็จึงยื่นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่เคยเป็นของแกให้ลูกสาว โดยหารู้ไม่ ว่านั่นเป็นการยื่นอ้อยเข้าปากช้างแท้ๆเพราะต่อมา ลูกสาวก็หายเงียบไป และไม่เคยส่งข่าวเลย พอไปหาที่ตึกแถว ก็เห็นป้ายติดว่า ปิดกิจการไปแล้ว และธนาคารก็ส่งจดหมายทวงหนี้มาที่บ้าน เมื่อทองทิวเห็นจดหมายฉบับนั้น ก็ต่อว่าพ่อแม่ของตัวเองยกใหญ่ หาว่าทำอะไรไม่ยอมปรึกษา โง่เง่าไม่รู้จักคิด ปล่อยให้น้องสาวหลอกเอาเงินไปอีกจนได้ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทำให้ตาทองมั่นเสียใจมาก จนล้มป่วย ความเครียดได้ทำให้แกกลายเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย ไม่สามารถเดินได้เหมือนปกติ แต่แทนที่ลูกชายจะคอยปรนนิบัติพัดวี กลับปล่อยให้ผู้เป็นแม่คอยดูแลพ่อของตัวเองเพียงผู้เดียว ยายเดือนต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดอุจจาระปัสสาวะให้ตาทองมั่นทุกวัน ทั้งที่คนทั้งสอง ก็แก่ชราไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก บางวันยายเดือนก็จะพาตามั่นไปทำบุญที่วัด โดยเรียกรถรับจ้างให้ไปส่ง ทำให้เพื่อนบ้านที่เห็น อดเวทนาไม่ได้ว่า เพราะเหตุใด ลูกชายของเขาที่มีเงินทองมากมาย จึงไม่เคยพาพ่อแม่ไปไหนมาไหนบ้างเลย ต่อมา ภรรยาของทองทิวก็ตั้งท้อง เธอจึงบอกสามีว่า อยากจะสร้างสมบัติไว้ให้ลูกสักก้อนหนึ่ง และคิดว่าตาทองมั่นและยายเดือน จะต้องมีสมบัติซ่อนไว้อีกเป็นแน่ เพราะว่าช่วงหลัง เห็นสองตายายไปทำบุญที่วัดอยู่บ่อยๆ นั่นแสดงว่าแกจะต้องพอมีเงินอยู่บ้าง ซึ่งเงินจำนวนนั้นก็อาจจะมากกว่าที่คาดคิดก็ได้ หากปล่อยไว้ เกิดถ้าวันหนึ่งแกยกสมบัติให้วัด ก็จะเป็นเรื่องน่าเสียดายยิ่งนัก เธอจึงเกลี้ยกล่อมให้สามีไปถามเรื่องสมบัติกับพ่อแม่โดยเร็วที่สุด ก่อนที่เธอจะทนไม่ไหว และจัดการเองโดยไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้น คิดดูสิพี่ทิวเป็นลูกแท้ๆแต่แกน่ะกลับให้ที่เท่าแมวดิ้นตาย แล้วก็บ้านเก่าๆหลังหนึ่งเท่านั้น มันน่าโมโหไหมล่ะ เราหรือก็เลี้ยงดูแกมาตลอดไม่เคยขาดตกบกพร่อง แต่แทนที่จะให้สมบัติเรากลับจะเอาไปทิ้งให้วัดอย่างนี้มันถูกแล้วหรือไงพี่คิดดูนะ แต่พ่อกับแม่น่ะแกก็ให้พี่มาเยอะแล้วนะ พี่ไม่เคยเห็นเลย ว่าแกพูดว่าอยากได้อะไรสักนิด พี่นะไม่ได้อยู่บ้านทุกวันอย่างฉันนี่นะ พี่จะไปรู้อะไรล่ะ หรือว่าพี่ไม่รักฉันแล้วไม่รักลูกแล้ว ภรรยาของทองทิวต่อรอง ด้วยความรักเมียจนไม่ลืมหูลืมตา นายทองทิวจึงเกิดความโลภขึ้นภายในจิตใจ เขาได้ถามเรื่องสมบัติ กับผู้เป็นแม่อยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้ความจริงอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ายายเดือนไม่เหลือสมบัติใดๆจะให้เขาได้อีก จนกระทั่งนายทองทิวเกิดโทสะ ถึงขั้นลงไม้ลงมือ ตบตีแม่บังเกิดเกล้า ต่อหน้านายทองมั่นที่นอนป่วยอยู่ ผู้เป็นพ่อ อดรนทนไม่ไหว จึงรวบรวมกำลังตวาดเสียงใส่ลูกชาย มีข้ายังมีสมบัติเหลืออยู่ แต่เองน่ะไม่มีวันจะได้มันหรอกนะ นายทองทิวดีใจที่ได้ยินเช่นนั้น เขาพยายามคาดคั้นเอาคำตอบจากผู้เป็นพ่อทุกวิถีทาง ทั้งต่อว่าด้วยคำพูดแรงๆ ให้พ่อแม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ซ้ำยังสั่งคนในบ้าน ว่าไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำพ่อกับแม่อีกด้วย แต่ตาทองมั่น ก็ไม่ยอมปริปากพูดอะไรทั้งสิ้น ได้แต่นอนน้ำตาไหล ด้วยความตรอมใจ กับการกระทำของลูกทุกคืนวัน จากนั้นมาไม่กี่ปี ยายเดือนก็ตรอมใจแล้วก็จากตาทองมั่นไปอย่างไม่มีวันกลับ ทำให้ตาทองมั่นเสียใจมาก จนไม่ยอมพูดกับใครอีกเลย ร่างกายของแกซูบผอมจนเหมือนหนังหุ้มกระดูก ที่รอวันตายอย่างช้าๆ ในขณะที่ลูกสะใภ้ ก็ยังคงกรอกหูลูกชายให้ถามเรื่องสมบัติ ที่แกเคยพูดอยู่เรื่อยมาเช่นกัน ดีไม่บอกใช่ไหม ก็ได้แล้วพ่อต้องเสียใจภายหลัง พ่ออย่ามาหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน เมื่อเห็นว่าทำอย่างไร พ่อก็ไม่ยอมพูดสักที นายทองทิวจึงกระทำการอันเป็นบาปใหญ่หลวงกับผู้เป็นพ่อ ด้วยการเอาตาทองมั่นไปปล่อยไว้ในกระท่อมร้าง ในสวนหลังบ้าน พร้อมทั้งล่ามโซ่ และให้คนคอยไปส่งข้าวส่งน้ำ โดยที่ตัวเองไม่เคยเหลียวกลับไปมองอีกเลย ทำราวกับพ่อของตัวเองเป็นสัตว์เลี้ยงก็ไม่ปาน ชาวบ้านที่รู้เรื่องนี้ ต่างก็พากันเวทนาตาทองมั่นทั้งนั้น แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่านายทองทิวคอยแต่จะด่าทอ คนที่เข้ามายุ่งเรื่องในบ้านของเขา จนหน้าหงายไปทุกราย ทุกคนจึงได้แต่หวังว่า สักวัน เวรกรรมจะเป็นผู้ตัดสินชะตาของคนในบ้านหลังนี้ และเมื่อถึงวันนั้น นายทองทิว ก็จะเป็นคนเดียว ที่เข้าใจในเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ตาทองมั่น ก็ได้หมดลมหายใจในกระท่อมร้างหลังนั้น ทั้งที่ตายังไม่หลับ ลูกชายของแกได้จัดการทำงานศพอย่างง่ายๆ ท่ามกลางแขกเหรื่อไม่กี่คนในระแวกบ้าน ที่มาร่วมงาน ในขณะที่ภายในใจของเขา ก็ยังคงสงสัยตลอดเวลาว่า สมบัติที่พ่อพูดถึงนั้น มันคืออะไร วันเวลาได้ผ่านไป ลูกชายและลูกสาวของนายทองทิว ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาว โดยเฉพาะลูกชาย เขามีบุคลิกและนิสัยเหมือนกับนายทองทิวทุกกระเบียด เขาได้มอบบริษัทรับเหมาก่อสร้างให้ลูกชายดูแลต่อ แต่ดูเหมือนโชคจะไม่เข้าข้าง หุ้นส่วนที่เคยทำร่วมกันมาก็เกิดโกงส่วนแบ่งไปเสียดื้อๆบริษัทต้องปิดกิจการลงอย่างกระทันหัน นายทองทิวต้องเป็นหนี้หลายสิบล้านบาทกับธนาคาร ขณะเดียวกัน เมียก็หนีไปอยู่ต่างประเทศกับลูกสาว ความเครียด ได้ทำให้นายทองทิวเส้นเลือดในสมองแตก เขาไม่ตาย แต่ก็กลายเป็นคนพิการที่ไม่สามารถขยับตัวได้ นอกจากกระพริบตา แล้วก็ส่งเสียงอืออาเมื่อเวลาที่ต้องการสิ่งใดๆเท่านั้น ทุกวันนี้ นายทองทิว ต้องอาศัยอยู่กับครอบครัวของลูกชาย เพื่อรอวันตายอย่างทุกข์ทรมาน ในทุกๆคืน ผู้คนก็จะได้ยินเสียงร้องครวญคราง นั่นก็คือเสียงร้องของนายทองทิวนั่นเอง ที่ร้องขึ้นมาเพราะความเจ็บปวด จากแผลกดทับ ที่เกิดขึ้นจากการนอนอยู่แต่บนเตียง โดยไม่ได้ขยับตัวไปไหน ขณะที่ลูกชายและลูกสะใภ้ของเขา ก็ไม่เคยได้สนใจ หนำซ้ำ ยังคอยทวงถามเรื่องสมบัติ เหมือนที่แกเคยทำไว้ กับตาทองมั่นไม่มีผิด ค่ะจบแล้วนะคะน้องๆก็ไม่รู้นะคะว่า นายทองทิวนั้น จะต้องรับผลกรรมต่อไปอีกนานสักเท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆนะคะ ผลกรรมนั้นมันไม่จบอยู่แค่ชาตินี้ชาติเดียวอย่างแน่นอน น้องๆรู้ไหมคะ ในวันที่เราเกิดมานะคะ เราซึ่งเป็นลูกทุกคน ก็คือสมบัติอันมีค่าสำหรับพ่อแม่ แต่วันใดนะคะที่พ่อแม่ของน้องแก่ชราขึ้นมา น้องๆรู้ไหมคะ ท่านทั้งสองนั่นแหละ ก็คือสมบัติอันมีค่าที่สุดสำหรับลูกทุกคน และการที่เรานะคะได้มี โอกาสดูแลท่าน ท่านมีพระคุณอันใหญ่หลวงนะคะท่านคือผู้ให้ชีวิต ก็จะเป็นการสร้างบุญกุศล ที่มีค่ากว่าสมบัติพัสถานใดๆทั้งสิ้น ค่ะและแน่นอนนะคะสิ่งที่ตาทองมั่นต้องการจะมอบให้นายทองทิวมาตลอด แต่กว่าที่เขาจะรู้ ที่ซ่อนขุมทรัพย์นั้น ก็เมื่อตอนที่เวรกรรมมาพรากชีวิตของเขาไปแล้ว ทุกวันนี้เขาก็คงยังไม่รู้ ว่าสมบัติอันมีค่าที่คุณพ่อคุณแม่ของเขาตั้งใจจะมอบให้เขา มันคืออะไร แต่น้องๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าสมบัติของน้องๆ ที่มีอยู่ทุกวันนี้ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเอง